ค่ะ พี่วาขอบอกเล่าความตั้งใจในการสร้างสรรค์คอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อว่าคอร์ส Coaching Conversation Episode หนึ่ง Coaching Habit เป็นเรื่องของการตั้งคำถามฝึกทักษะการโคชชิ่งโดยการฝึกการตั้งคำถามซึ่งเป็นทักษะสำคัญอย่างยิ่งของการเป็นโค้ชนะคะ โดยใช้หลักคำถามหัวใจเจ็ดประการของหนังสือเล่มนี้นะคะ ค่ะ หนังสือ The Coaching Habit นะคะ เป็นหนังสือใหม่ล่าสุดค่ะ แล้วก็ตัดสินใจค่ะ จัดคอร์สออนไลน์ค่ะ The Coaching Conversation Episode หนึ่ง The Coaching Habit นะคะ เพื่อชวนเพื่อนๆมาอ่านหนังสือและฝึกการตั้งคำถามโดยหลัก เจ็ด ประการค่ะ ของหนังสือเล่มนี้ โดยที่พี่วาเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยค่ะ ในบทแรกเลยก็ถือว่าคุ้มค่ามากและเห็นว่า สรุปเอานะคะ เองว่านี่คือ Start with Why ของหนังสือเล่มนี้ทำไมต้อง มีนิสัยการโค้ชมันช่วยได้อย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ ค่ะ จะขอเกริ่นนำนะคะ บทแรกของหนังสือ The Coaching Habit ก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่า ผู้เขียนบอกเล่า ว่า ทำไมจึงต้องมีการ ปรับเปลี่ยน นิสัยเรานะคะ ให้มีนิสัยการโค้ชเกิดขึ้น ในหัวข้อแรกค่ะ You need a coaching habit คุณจำเป็นต้องมีนิสัยการโค้ชที่ดีติดตัวเอาไว้ค่ะ บทนี้ก็เกริ่นนำนะคะ แต่ที่พี่วาชอบก็คือท่านบอกไว้ว่า มีวงจรนะคะ ปัญหาอยู่สามประการนะคะ ที่คอยบ่อนทำลายองค์กรของพวกเราอยู่ในทุกเมื่อเชื่อวัน ก็คือ ข้อแรกเลยก็คือวงจรที่หนึ่ง สภาวะพึ่งพากันจนเกินจำเป็นที่ก่อกำเนิดขึ้นมานะคะ คุณจะต้องกลายไปเป็นศูนย์กลางแห่งความติดขัดในระบบงาน อันเนื่องมาจากการที่คุณทำตัวเป็นที่พึ่งได้อย่างยอดเยี่ยมแปลว่าคุณพูดพูดพูด คุณบอกบอกบอก คนในองค์กรนะหรือลูกน้องของคุณทุกอย่างเลย และในที่สุดคุณก็เป็นศูนย์กลางว่าเขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ นะคะหนังสือเล่มนี้บอกว่าการสร้างนิสัยการโค้ชให้ติดตัวเอาไว้จะช่วยให้คนในทีมของคุณพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น โดยมันจะทำให้คนเหล่านั้นมีอำนาจอิสระ ในตัวเองและความเชี่ยวชาญในงานมากขึ้น และช่วยคุณไม่จำเป็นจะต้องกระโดดนะคะเข้าไปร่วมวง ยึดเอางานมาทำเสียเอง คุณคุ้นไหมคะ พอลูกน้องทำไม่ได้ก็มามาพี่ทำเอง พี่เก่ง พี่เจ๋งค่ะ และกลายไปเป็นศูนย์กลางแห่งความติดขัดในระบบงาน เพราะอะไรคะ เมื่อลูกน้องทำไม่ได้นะคะ ก็วิ่งมาหาเราก็บอกว่ามาไม่เป็นไรพี่ทำเองพี่รู้ทุกอย่าง ในที่สุดเวลาเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ก็จะต้องวิ่งมาหาเราทำให้ลูกน้องเนี่ยเขาก็ติดขัดเขาแก้ปัญหาเองไม่ได้ แก้ปัญหาเองไม่เป็น นี่คือวงจรแรกนะคะ สภาวะพึ่งพากันจนเกินจำเป็นที่ก่อกำเนิดขึ้นมาค่ะ อันนี้คือวงจรแรกที่ทำให้ผู้นำหัวหน้างานนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่เอง คุณครูเอง จำเป็นจะต้องมีนิสัยการโค้ชค่ะ